สวัสดีครับท่านผู้ชมอันนี้คือช่องกิ่งก้านใบครับ วันนี้จะมาขยายพันธุ์ตัว ต้นไฮเดรนเยียนะครับ สำหรับไฮเดรนเยียเนี่ยมันจะมีหลักๆจะมี2สายพันธุ์ก็คือ พันธุ์เบากับพันธุ์หนัก พันธุ์เบาเนี่ยก็จะเป็น พันธุ์ที่เก่าแก่นะครับแล้วก็ออกดอกน้อยแต่ว่าออกดอกง่ายแล้วก็ทนคือเป็นพันธุ์ดั้งเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นพันธุ์หนักเนี่ย ดอกก็จะใหญ่แล้วก็ออกดอกจะยากแต่ว่ามันจะทนนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นพันธุ์เมืองนอกนะครับ แล้วก็พันธุ์เบาก็เหมือนกับว่าเป็นพันธุ์ไทยนะครับ ที่ว่ามีในไทยมานานแล้ว อันนี้เป็นพันธุ์หนักนะครับ ซึ่งผมซื้อมาใน จากเว็บไซต์หนึ่งครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ปลูกมาสักพักหนึ่งนะครับยังไม่มีดอกนะครับอันนี้เป็นการทดลอง พันธุ์เบาเนี่ย ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าผมปลูกที่ภาคใต้แล้วก็ ตัวพันธุ์เบาเนี่ยผมเอาลงดินแล้วก็ มันเคยออกดอกนะครับปีละครั้งก็คือช่วงปีใหม่ครับก็คืออาจจะเป็นช่วงที่อากาศหนาวสุด มันก็เลยมีดอกนะครับแล้วก็ผมก็ทดลองซื้อพันธุ์หนักมาปลูกครับ ก็เลยแต่ว่ายังไม่มีดอกนะครับวันนี้จะมา ขยายกระถางดูนะครับ ก็ อันนี้มัน ถามว่ามันตายไหมมันก็ไม่ตายนะครับผมปลูกไว้ข้างบ้าน แล้วก็มันก็ค่อนข้างจะทนนะครับแต่ปัญหาก็คือ มันจะออกดอกหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนกระถางดูนะครับถ้า ยังไม่ออกดอกอีกเนี่ยก็อาจจะต้องเอาลงดินนะครับ แต่ถ้าเป็นพันธุ์เบาเนี่ยออกดอก ค่อนข้างชัวร์นะครับทุกปีนะครับ คือก็มันไม่เยอะนะครับเพราะว่าเราปลูกในที่ที่อากาศไม่หนาว ก็มาดูดินที่ใช้เนี่ยผมก็ใช้ดินถุงทั่วไปนะครับผสมมา ก็เดี๋ยวจะมาปักชำด้วยครับว่า เอาต้นนี้นะครับมาปักชำ ก่อนอื่นก็ขอขยายกระถางนิดนึงนะครับ ก็ กระถางที่ใช้ก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับ8นิ้ว10นิ้ว12นิ้ว แต่เดี๋ยว ต้นอื่นก็อาจจะเอาลงดินนะครับเพราะว่าทดลองดูว่ามัน จะออกดอกหรือเปล่า สำหรับโรคแมลงนะครับ มันก็ ถ้าเราตั้งตากฝนนะครับ มันก็บางทีก็มีโรคใบจุดบ้าง แต่ว่าหรือแมลงมากินบ้าง แต่ว่า มันเป็นไม้ที่ค่อนข้างโตเร็วนะครับ มันก็เลยไม่มีปัญหาผมก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ หามีแมลงมากินบ้างก็ มันก็กินไม่หมดนะครับ มันก็โตใบอื่นก็โตขึ้นมาเร็ว แล้วก็ตอนนี้ไปตั้งไว้ ข้างบ้านนะครับ ก็โดนแดดประมาณ ช่วงเที่ยงนะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะตัด กิ่งบางส่วนนะครับ ไปปักชำ ก็ตัดเหลือไว้สัก 2-3 ข้อนะครับ หลังจากตัดไว้เนี่ยมันก็จะ แตกกิ่งมาอีกหลายกิ่งครับผม เนี่ยครับ ตัดเตี้ยๆเลย แล้วก็เหลือไว้ประมาณ 2-3 ข้อ ประมาณนี้ครับ ก็เหลืออีก 2 กิ่งเล็กๆนะครับ เนี่ยครับ ก็รดน้ำไว้ รดน้ำทุกวันนะครับ ผมรดน้ำทุกวัน แต่ครั้งแรกก็รดน้ำเยอะหน่อย ส่วนใครที่ ใช้มะพร้าวสับก็พยายามแช่น้ำครั้งแรกนะครับ หรือนำไปแช่น้ำก่อน นี่คือกิ่งที่จะนำมาปลูกครับ ก็พยายามเลือกกิ่งที่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปครับผม อาจจะสีน้ำตาลคล้ำๆประมาณนี้นะครับ กิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่า ถ้านำกิ่งเล็กไปปลูกเนี่ย มันจะโตช้ามากๆเลยครับ นี่กิ่งประมาณนี้ครับ โอเค แล้วก็ ถึงประมาณสีเขียวๆนะครับ ถ้าสูงมากมันก็จะบางทีมันจะไม่ค่อยโตนะครับ แต่ถ้ากิ่งประมาณนี้ครับ มันจะโตทุกกิ่งครับผม แล้วก็ถ้ากิ่งเล็กเนี่ยก็โตเหมือนกัน แต่ว่า มันจะโตช้ามากๆนะครับ เทียบกับกิ่งนี้ ก็หากิ่งประมาณนี้นะครับ มานำไปปลูก ได้แล้วครับ ก็ ตัวอย่างนะครับ กิ่งใหญ่กับกิ่งเล็ก เดี๋ยวจะให้ดู หรือคุณจะเอากิ่งเล็กไปปลูกก็ได้นะครับ จะเห็น ได้ชัดเจนเลยครับว่า นะครับ กิ่งใหญ่ประมาณนี้ แล้วก็กิ่งเล็กประมาณเนี้ย เนี่ยโตเหมือนกัน ไม่ตาย แต่ว่า มันจะโตช้ามาก นะครับ ก็ วิธีปลูกก็หาดิน กระถางทั่วไปนะครับ แล้วก็เสียบไว้ นำไปปักชำไว้นะครับ วางไว้ที่ แดดรำไรนะครับ รดน้ำ ทุกวันนะครับ แต่ก็ระวังว่า อย่าให้มันน้ำมันขังนะครับ นี่ครับ ไปเสียบไว้เฉย ช่วงแรกเนี่ยก็อย่าให้ไปโดนแดดเยอะ เพราะว่า บางที มันจะคายน้ำนะครับ แล้วก็เวลามีใบนะครับ มันจะคายน้ำ แล้วก็ เหมือนกับระบบต้นมันยังไม่แข็งแรงใบมันก็จะสลดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อีกประมาณ ไม่เกิน1เดือนนะครับ มันก็จะมี แตกกิ่งเล็กๆนะครับ ออกมาเป็นยอดเล็กๆออกมาหลายๆยอด เสร็จแล้วก็ นำไปรดน้ำนะครับ หลังจากนั้นถ้าเริ่มแตกยอดเนี่ยเราสามารถแยกกระถางได้เลยครับ ก็ปลูกเป็นกระถางเล็กๆนะครับ ประมาณนั้นครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับ ที่เข้ามาดูก็ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ